มาแล้วครับทุกคน เมนูสำหรับเสาร์วันศุกร์เนาะครับผม กะเพรารวมเนาะครับเนาะ นี่ครับ กับไข่ดาวบอกไปครับ ไปครับ ลงเลยครับ ครับ ปรุงรสครับผม ผงนัวเนาะครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ
แค่บ่ายนู้
มาครับ
มืดจะสะอาดไม่สะอาดได้ มันจะติด
ครับ ให้เบิ่งหน้าตานะครับผม ตอนผัดกะเพรารวมนะครับผม ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ มาครับ ให้เบิ่งหน้าตาเนาะครับ นี่ครับ สำหรับกะเพรารวมเนาะครับผม แล้วก็ไข่ดาวครับ ไข่ดาวอาจจะบ่งามเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะครับผม มาครับ ลงเลยเนาะครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม